สองหนึ่ง วันนี้ครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Riddle อ้าว เฮ้ย ไปไหนแล้ว อ๋อ ยังอยู่ Riddle School นะครับ ซึ่งรู้จักในนามโรง โรงเรียน ซึ่งวันนี้ ซึ่งไอคลิปที่ผมจะ ไอชื่อคลิปที่ผมจะตั้งก็คือโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนพิศวง โรงเรียนพิศวงคุณครูจอมโง่นะครับ เพราะผมเคยเล่นเกมนี้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะมาเล่นอีกรอบนึง แต่วันนี้เรามาเล่นกันไหมเนี่ยโดเรมีฟาซอลลาทีโดเรฟา ซอลทีลาโดเรมีฟาซอลลาทีโด อะไร โอ้โอ เสียงเพลงซุปเปอร์ อือหือ อยู่ดีๆน้องก็ยื่นกล่องหมากฝรั่งมาให้กินนะคะ มา กินเคี้ยวเคี้ยวเม็ดหนึ่งเคี้ยวเม็ดหนึ่ง อ่ะ เริ่มเกมกันเลย จัมโบ้ของจัมโบ้ของน้ำเธอเหรอ เฮ้ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ประมาณสองชั่วโมงนะ เนี่ยแล้วทีนี้มา ให้ให้ มามานั่งฟัง มานั่งฟังเรื่องเกี่ยวกับการบวกลบคูณหารบวก บวกบวกบวก เพราะว่าฉันไปแกล้งใครคนหนึ่ง ไม่ใช่เพราะว่าฉันไปล้อเลียนใครคนหนึ่งและตอนนี้ฉันอยู่ในคลาสพิเศษ ฉันเป็นครูที่โง่มาก แล้วตอนนี้ฉันอิสระมันนกแต่เป็นนกที่อยู่ในกรงเปลว โอเคงั้นเรามาคิดเรื่องเรามาคิดเรื่องการออกจากโรงเรียนนี้ดีกว่า อะไรคือสี่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบวกกับสี่สิบสองอีกครั้งนะฉันลืม ฮ่า จบ เชื่อชินละ Riddle School หืม อ่ะ เราจะมากด นั่นแหละ เฮ้ยคุณครูผมขอผมขอเหล่าดินสอได้ไหม หนึ่งคนต่อหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ อ่ะ ว้าวนั่นหลักแหลมมากฉันฉันไม่เชื่อว่าฉันพูดอย่างนั้นนะ อ่ะ อ่ะ ไอ้นี่ข้างของคุณครูโฟฟี่เปิดน้ำได้อ่ะ ไหน อืม นั่นคือทุนทวงของฉันคุณครูคอฟฟี่ ผู้ดื่มกาแฟที่มากที่สุดเท่าที่ฉันรู้จักเลย ถ้า ถ้า แล้วพวก ถ้าสอนถ้าสอนจบก่อนทุกก่อนก่อนก่อนวิชาตั้งสองชั่วโมงสอนวิชาตั้งสองชั่วโมงแล้วฉันก็ แล้วฉันก็เข้าใจยากในเสียงแบบ แบบนั้นด้วย ถังขยะครับ อ้าวที่ปัดฝุ่นในในขยะในถังฝุ่นเยอะ แปลกอ่ะ นี่คือตอนที่เราสมควรจะนั่งใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยทำไมอันนี้มันมีสองขีดกดเลย พอปะอือหือ not janitor closet อือฮึ เธอมาทำอะไรอ่าเราต้องเราคงต้องเราต้องเอาอันนี้ให้เขานะครับอย่างที่ผมบอกผมเคยเล่นแล้ว ว้าวเธอจะ เธอเจอที่ปัดฝุ่นอย่างนี้ฉันเอาเอาเอาค่าปะเอาค่าคืนไป ฉันมองหาในช่วงโรงเรียนเลย นกตรงนกที่อยู่ในสนามเด็กเล่นต้องนกที่อยู่ในสนามเด็กเล่นต้อง ต้องถูกปัดฝุ่น โอเคแล้วฉันให้ดอลลาร์แล้วฉันให้ตั้งหนึ่งดอลลาร์อย่าไป อย่าไปเสียกับถุงเท้าแล้วกันล่ะ ออกกัน เข้าน้ำเข้าน้ำผู้ชายโอ้โห ไปนะฮะ เฮ้ยใจเกิร์ลิชี่ ฮอลการ์ดมีฮอพัทไหมมีครับ ใช่ฉันมีใช่ฉันมีแต่ว่าออกไปไกลๆฮ่าฮ่า ฟังนะถ้าเกิดฉันเข้าไปในนั้น นายนายจะได้ยินเสียงเสียง เสียงกรีดกรีดร้อง เสียงกรีดร้องและกรีด มันไม่มันไม่ได้มาจากใครในนั้นหรอกนะมันมาจากฉัน <laughs> อ๋อนี่ไงวูแมน เออเอาคุกกี้มาให้ฉันหน่อย อ่ะ อืม มันก็หมดแล้วเนอะ ไม่มีอะไรรู้แล้วนี่ อืม เฮ้ยเรายังไม่ได้เข้าไปในนี้ อ๋อนี่ไง ไอ้คุกกี้เนี่ยเสียไอ้คุกกี้อันนี้เสีย แล้วเราก็เริ่มไปหลอกมันว่า มันยังมันยังไม่เสีย แล้วเราก็เอาดอลลาร์ไปให้มัน มันจะได้หยิบไปมันจะได้หยิบไปเอาดอลลาร์ไปจะอวด <laughs> เขาแบบ ทำมาท้อมาไว้เลยดิ ผมต้องผมต้องพูดกับผมไม่ต้องพูดกับใครเรียกผมไหม ผมแบบผมอยากจะผมอยากจะบอกเขาบอกเขาบอกมุกตลกเขาเออมุกตลกอะตลกอยู่แล้วตลกแล้วโอเคไปเข้าไปเลย คุณเทสวิน อืม กลุ่ม ดีจังเลยนะที่เธอมาบ๊ายบาย เดี๋ยวนี้มีกุญแจแล้ว เย้ อ่ะแล้วไปอ่านหนังสือที่ดีแล้วก็ แล้วก็ เนี่ยผมจำชื่อที่ผมบอกไปตั้งแต่เริ่มไม่ได้นะ <laughs> ถ้าจะแต่งชื่อใหม่นั้นก็คือคุณครูพิโรงเรียนพิศวงกับคุณครูโง่โอเค สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะเพราะว่า มันก็จบแล้วอะ เป็นเกมเพื่อนท่านนะครับ แล้วก็ผมแนะนำนะครับห้ามเล่น Riddle School สี่เด็ดขาด ไม่งั้น คุณจะ อืม อ่ะนี่ฟันแท็กนะครับผมจะมาอ่านให้ฟัง เวลาที่ต้องทำสามสามสามสัปดาห์อันนี้พิเศษนะ ไอเทมจาก library เก้าสิบเก้า ไอเทม ตัวละครเจ็ด อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ